คือเดี๋ยวเราป้องแถบนี้แล้วเราเอาเครื่องอบจเรามาตั้งตรงนั้นน่ะแต่ตัวเขาไม่เองเขาบอกว่าจะมาดูดให้มันเสียงบประมาณทำไมน้ำมันนู้นบอกเอ้านี่มันงบประมาณอบจ
เออ อ่า อ่าอ่า อ่า ไม่เป็นไร
เขาบอกว่า
ไม่เป็นไรอ่า
ใช้งบประมาณกันเงี้ยบ้านเมืองได้ชิบหายหมด
อ่าไม่เป็นไร
แล้วผมก็เลยพูดบอกอ้าวพี่แจ๊ดผมเป็นลูกน้องเขาก็สั่งให้ผมมาผมก็ต้องทำตามหน้าที่เขาบอกพวกมึงอยากจะทำไงทำเฮ้ยบอกเฮ้ยผมเรียกคุณกำนันคุณมาขึ้นมึงกูทำไมเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วว่างั้น แล้วมันบอกว่าไม่ให้ตั้ง
เอางี้เราตั้งไปเลยตั้งเรียงเนี่ยเพราะน้ำมันเข้ามาเนี่ยประชาชนเดือดร้อน นะเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง นะเราไม่ได้แบ่งฝ่ายไหนเอาประชาชนเป็นที่ตั้งพันเดียวเราตั้งเรียงเพื่อไม่ให้น้ำอย่างนี้รถลำบากแล้วรถเล็กเข้ามาลำบากแล้วเนี่ย
ช่วยกันแก้ไข
เรียงก่อนเลย
ครับ
ได้ไหมเล็ก
แล้วเยี่ยมเยอะดู
ยกเรียงแล้วเดี๋ยวก็สอบทรายอัด
ครับ เพราะถ้ากั้นตรงนี้เสร็จมันจะได้น้ำไม่ผลักเข้ามา
แล้วตอนนี้
ไอ้พวกนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเนี่ย ตรงนู้นอ่ะมันก็ต้องท่วมสิมันน้ำเกินนี่มันต้องไหลไปทางนู้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อย่างนี้ต้องกั้นอ่ะ
มองเขาอุดมไอ้ตรงที่วัดบ่อเงินเนี่ยไอ้ตรงหลังเนี่ยมันเป็นไอ้ข้างทางเนี่ยมันเป็นที่ของที่อะไรนะพ่อไอ้ตุ้ย ข้างเนี่ยดินเนี้ย
เกรดเดอร์
เดี๋ยวมาเกตเดอร์มาปากลงไปเลย
ที่อยากจะลอกคลองให้สวยไป
ได้ เพื่อประชาชนครับ เนี่ยที่มันสไลด์ลงไปอย่างเงี้ยรถมันได้เอารถนั่นมาตัด เพราะมันไม่พังรถมาตัว